สวัสดีครับท่านผู้ชม การรุกรานยูเครนจากคำสั่งของปูตินแบบสายฟ้าแลบล่วงเลยเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วครับ โดยรัสเซียแสดงแสนยานุภาพด้วยกำลังรบกว่า 50 กิโลเมตร รุกถึงชานเมืองกรุงเคียฟ หวังจะหักรัฐบาลที่ลิ่วล้อกล่าวหาว่าเป็นนีโอนาซี การรุกรานกระทำโดยเต็มกำลังตั้งแต่หน้าหนาวเดือนกุมภาพันธ์ในปีคศ 2022 ปูตินระดมกำลังรบทั้งเครื่องบินรบ ขบวนรถถัง T-90 T-72 เรือพิฆาตที่ทันสมัยรุกไปจนเกือบถึงโอเดสซา แต่สุดท้ายก็ถูกตีโต้กลับครับ ด้วยแค่กำลังรบที่มียุทโธปกรณ์ขนาดเล็กเช่น ขีปนาวุธเจเวลีน และ AT4 รวมถึงขีปนาวุธที่ผลิตขึ้นเอง อย่างขีปนาวุธเนปจูน ที่จมเรือแบล็กซีฟลีตมอสควาไปนอนเฝ้าปะการังมาแล้วครับ ซึ่งยูเครนพยายามพัฒนาอาวุธของตนเอง ควบคู่ไปกับการได้อาวุธจากพันธมิตร ทั้งการให้เปล่าและขอซื้อ ซึ่งก็มีแต่อาวุธรุ่นเก่าๆตกรุ่นครับนำมาสู้กับกำลังรบของรัสเซียที่มีความเหนือกว่าทั้งกำลังพลและอาวุธที่ทันสมัย สุดจะล้ำยุค แต่สุดท้ายครับ จะ 4 ปีแล้วครับ อาวุธของปูตินที่ล้ำยุคกลับหดหายไป ต้องงัดเอาอาวุธยุคสงครามโลก จนชื่อว่าเป็นกองทัพวินเทจ แถมต้องวิ่งโร่ไปขออาวุธจากพันธมิตรมาช่วยไม่พอ ยังขอหน่วยรบจากเกาหลีเหนือ มาช่วยผลักดันกองกำลังยูเครนออกจากเขตเคิร์สของตน ล่าสุดครับ หลังจากฝูงบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ถูกถล่มจากยุทธการสไปเดอร์เวฟ ลิ่วล้อออกมาปลอบเลียจนขนหน้าแข้งเปิกขนร่วงว่าแค่สีถลอกซ่อมได้ จากนั้นครับก็เที่ยวโทรไปโม้กับทรัมป์ว่าจะเอาคืนกะถล่มเคียฟสางแค้น แต่สุดท้ายกลายเป็นตนเองที่เป็นหนูลองยากับอาวุธใหม่ๆของยูเครนครับท่านผู้ชม โดยเมื่อคืนของวันที่ 6 คาบเกี่ยวสู่เช้าตรู่วันที่ 7 มิถุนายน ปูตินได้ถล่มยูเครนด้วยอาวุธหนัก ทั้งขีปนาวุธและโดรนกว่า 500 ลูก หวังสั่งสอนยูเครนตามคำขู่ของปูตินที่ให้ไว้กับทรัมป์ทางโทรศัพท์ โดยทรัมป์ก็พยายามห้ามปรามว่าอย่าทำเลย ให้หยุดเสียเถิด จะเสียเกียรติเสียชื่อ ได้ไม่คุ้มเสีย สุดท้ายแล้วเป็นไงล่ะครับ ถูกสวนกลับจนถึงมอสโกและหลายภูมิภาค สายการบินต้องดีเลย์ สนามบินทหารอย่างน้อยสองแห่งถูกถล่มย้ำแค้น นี่ยังไม่พูดถึงโรงกลั่นน้ำมันที่เพิ่งมีรายงานครับว่า ถูกถล่มเมื่อคืนนี้ที่โรงงานอาซอตเขตตูลา ก็ดูเอาครับ จากภาพสื่อแอสตราออกมาระบุว่าโรงกลั่นน้ำมันอาซอตเสียหายยับ ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดอย่างน้อย 5-8 ครั้งจากโรงงาน มีภาพไฟลุกโชติช่วง สว่างจ้า ตามข้อมูลเว็บไซต์ของบริษัทโนโวมอสคอฟ จอยสต็อกคอมพานี อซอต เป็นผู้ผลิตปุ๋ยแอมโมเนีย และไนโตรเจนรายใหญ่ที่สุดของรัสเซีย นอกจากนี้ยังเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมด้านปิโตรเคมี ซึ่งเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม บริษัทแห่งนี้เคยถูกโจมตีด้วย UAV โดยส่งผลให้ท่อส่งก๊าซธรรมชาติแรงดันต่ำในโรงงาน 4 แห่งเกิดไฟไหม้ ถังบรรจุกรดไนตริก 2 ถัง ความจุ 750 ตัน ได้รับความเสียหายเช่นกัน กรดไนตริกรั่วไหลจากถังหนึ่งลงสู่พื้น โรงงานหยุดทำงานโดยสิ้นเชิงในวันที่เกิดเหตุโจมตี และในครั้งนี้ก็มาถูกถล่มซ้ำอีกครับ นอกจากนี้ครับ ตอนกลางวันแสกๆของวันที่ 7 มิถุนายน โรงงานยางมะตอยใกล้กับโรงกลั่นน้ำมันลุกออยล์ในภูมิภาคนิซนีโนฟโกรอดของรัสเซียก็ถูกถล่ม มีภาพถ่ายแสดงให้เห็นถึงความเสียหายอย่างชัดเจน นักดับเพลิงพยายามใช้โฟมเคมีดับไฟที่ลุกไหม้อย่างหนัก โดยมียางมะตอยที่เหลือจากการกลั่นน้ำมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ซึ่งท่านผู้ชมที่เคยทำงานกับบอยเลอร์ คงทราบดีครับว่า ยางมะตอยแม้จะติดไฟได้ยาก แต่หากถูกฉีดเป็นฝอยแล้วติดไฟก็ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ความต้องการเอาคืนของปูตินยังแสดงออกจากความพยายามระดมพลในเขตเคิร์สกว่า 50,000 นาย โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ปูตินส่งเซอร์เกย์ ซอยกูไปเยือนเปียงยาง เพื่อขอกำลังรบและอาวุธมาช่วย ซึ่งคิมน้อยก็ตอบกลับครับว่า จะมีการส่งกำลังมาช่วยอย่างแน่นอน แถมซอยกูยังยกยอคิมน้อยครับว่า ขอบคุณสำหรับปฏิบัติการผลักดันกองกำลังยูเครนออกจากเขตเคิร์ส โดยจะสร้างอนุสาวรีย์ระลึกถึงบุญคุณของทหารเกาหลีเหนือที่ส่งมาเป็นปุ๋ย ซึ่งล่าสุดในเขตเคิร์ส ยูเครนก็ตีรุกปีกทางตะวันตกในเมืองเทสกิโน หน่วยรบจากกองพลนาวิกโยธินที่ 155 ที่ประจำการอยู่ที่เมืองถูกตีโอบล้อมจากทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเมือง กำลังเสริมถูกปิดทุกช่องทาง แต่ปูตินก็ยังสั่งสู้ตายห้ามถอย โดยไม่หวังจะรักษาชีวิตกำลังรบที่อยู่แนวหน้าและถอยมาจัดกำลังตีโต้กลับใหม่ เพราะกลัวจะเสียหน้าว่าเมืองเทสกิโน เขตเคิร์สถูกตีแตกอีกแล้ว ซึ่งการสู้รบในเขตเคิร์สนั้นครับ ในอดีตที่ยูเครนส่งกำลังบุกทะลวงเมืองซุดจาหรือซุดซ่า ยูเครนพยายามตีเมืองเทสกิโนตั้งแต่ต้น แต่ก็ไม่สามารถหักยึดเมืองดังกล่าวได้ การโจมตีโต้กลับครั้งใหม่ นอกจากจะมีการโจมตีด้วยกำลังรบยานเกราะในแนวหน้า ร่วมกับโดรน FPV แล้ว ยังมีการสนับสนุนด้วยเครื่องยิงจรวดความแม่นยำสูงแบบไฮมาร์สติดหัวรบคลัสเตอร์ ไปถล่มตึกรวมพลทหารต่างๆของรัสเซียตามโรงพยาบาล จนทำให้ รองผู้บัญชาการกองพลนาวิกโยธินที่ 155 ถูกสังหาร โดยการโจมตีอย่างแม่นยำที่ฐานบัญชาการของเขาในเมืองลิล รวมถึงการโจมตีฐานยิงขีปนาวุธอิสกานเดอร์ในเขตเคิร์ส ล่าสุดครับ ปูตินได้ส่งเครื่องบินรบขั้นเทพของพวกเขาแบบ SU-35 มาสนับสนุนการครองอากาศ หมายจะรุกยึดเมืองซูมีให้ได้ เพื่อรักษาหน้า แต่สุดท้ายก็มีรายงานครับว่า เทพอากาศ SU-35 ถูกสอยร่วงคาเขตเคิร์ส ตรงกันข้ามกับแคว้นซูมีครับท่านผู้ชม รายงานระบุพร้อมคลิปวิดีโอแสดงให้ถึง SU-35 ลงไปนอนแอ้งแม้งกินหญ้าที่บริเวณดังกล่าว กองทัพอากาศยูเครนรายงานว่าเครื่องบินขับไล่ SU-35 ของรัสเซียถูกยิงตกในพื้นที่ปฏิบัติการเคิร์ส อันเป็นผลจากปฏิบัติการที่ประสบความสำเร็จเมื่อวันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน จากนั้นมีวิดีโอปรากฏขึ้นแสดงถึงเครื่องบินรบที่ตกบนพื้นดิน มีการติดตามโดยโดรนตรวจการ ซึ่งบ่งชี้ว่าเครื่องบินของศัตรูอยู่ใกล้ชายแดนยูเครนค่อนข้างมาก ยังไม่มีรายละเอียดอื่นๆ อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ ปริศนาหลักอยู่ที่ว่า เครื่องบินของศัตรูถูกยิงตกได้อย่างไร ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านสงครามก็พยายามหาข้อสรุปว่าเหตุใดเทพสามตาอย่าง SU-35 ถึงถูกสอยลงได้ แต่ก็มีข่าวลือออกมาครับว่า เครื่องบินรบแบบ F-16 ของยูเครนประสบความสำเร็จจากปฏิบัติการดังกล่าว ซึ่งหากวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในสนามรบ ยูเครนมีระบบแพทริออตที่เคยสอยเครื่องบินรบของรัสเซียจากดินแดนของศัตรูที่ยึดครองมาแล้ว ความเป็นไปได้ต่อมาก็คือ ยูเครนได้รับเครื่องบินรบจากพันธมิตรเช่น เครื่องบินรบแบบมิราจ 2005 ที่ติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบไมก้า แต่หากพิจารณาจากพิสัยที่มีระยะยิงเพียง 60 ถึง 80 กิโลเมตร การใช้เครื่องมิราจ 2005 จึงเป็นการเสี่ยงที่จะไปต่อกรกับเครื่องบินรบแบบ SU-35 ของรัสเซีย การใช้เครื่องบินรบแบบ F-16 แบบหลายบทบาทหรือ Multi-Role Fighter มีแนวโน้มสูงครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนวันเดียวกัน ได้มีการเผยแพร่ภาพเครื่องบินลำหนึ่งที่บินเหนือยูเครนทางสื่อออนไลน์ โดยได้แสดงให้เห็นถึงขีปนาวุธ AIM 124 แอมแรมที่ถูกติดตั้งหนึ่งลูก แทนที่จะเป็นสองลูก นั่นหมายถึง ขีปนาวุธ AIM 124 แอมแรมที่ปลายปีกหนึ่งลูกถูกยิงออกไปแล้ว โดยขีปนาวุธดังกล่าวมีพิสัยยิงที่ 160 กิโลเมตรครับ การตอบโต้กลับของยูเครน นอกจากจะมีการทดลองอาวุธโดรนโจมตีสนามบินตามชื่อปฏิบัติการสไปเดอร์เวฟแล้ว ยังมีการทดสอบอาวุธใหม่ๆ กลางสนามรบเรื่อยๆ ล่าสุดมีรายงานครับว่า ยูเครนได้ทดสอบระบบปืนใหญ่ที่ติดหัวรบระเบิดหนัก 100 กิโลกรัม หรือราว 220 ปอนด์ โดยยูเครนเผยภาพการโจมตีเบิมคอนกรีตเสริมเหล็กแห่งหนึ่ง ที่ถูกถล่มทดสอบจริงบริเวณเขตเคอร์ซอน ไมคาอิโล ปิโดลอฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล เผยว่าอาวุธชนิดใหม่เบรฟวันได้รับการทดสอบในแนวหน้า ซึ่งถือเป็นอีกก้าวหนึ่งสู่ความเหนือกว่าทางด้านเทคโนโลยี นอกจากนี้ครับ ยังมีรายงานครับว่า ฝรั่งเศสเตรียมส่งเทคโนโลยีการผลิตโดรนในแนวหน้า มาทดลองใช้ในสนามรบจริง ซึ่งรายละเอียดของโรงงานผลิตโดรนขนาดเล็กดังกล่าว ผมเคยพูดไปแล้วครับในคลิปก่อน และมันก็ถูกนำมาใช้จริงตามที่คาดเอาไว้ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ